ปลาหมึกผัดปลาหมึก ผัดผงกะหรี่ โอ้
แม่บ่ดีค่ะบ่ดีแม่เลี้ยงแม่
โอ้ย ปลาผัดผงกะหรี่จานใหญ่ ถาดหม้อใหญ่ ครอบครัวใหญ่ก็ผัดกินใหญ่เนาะ ผัดบ่ผัดหลายก็บ่อิ่มเด้อพี่น้องเอ้ย
สามรวมสุกอันนี้ปลาหมึกกัน2 โล
ปลาหมึก2 โล
หมูนั่นกิโลหนึ่ง
โอ้ใส่หมูนำ
ใส่หมูสาม
มีแต่ปลาหมึกกับหมูแม่นบ่
แม่น นี่
วันนี้ไม่มีกุ้งนะ ไม่มีจุ้ง ไม่มีจุ้ง เพราะว่าบ่แจ้งค่ะ ผัดปลาหมึก ผัดปลาหมึก ผัดผงกะหรี่ อู้ หอมหอมมาแล้ว
มันสุกเลย
ผงน้ำตาลบ่ รสดี รสดี ใส่จังมันน้ำตาล เพราะว่านั่นนี่บ่ เนี่ย เอานมใส่ได้ละ เอานมล้าง เอานมล้าง มันจังสีนี่ เอาอันหอมแดง เอ้ย หอมคือบ่เอาใส่ก่อน ใส่ ปลาหมึก ปลาหมึก โอ้ จ้ะ เร่งบ่ เร่ง ใส่ผัก ผักขึ้นฉ่าย ผักขึ้นฉ่ายอยู่เฮือนงามงาม ต้นใหญ่ๆ จ้ะ
ผักสด
มาซิมกัน มาซิมแบบใส่มือได้ อืม อืม
ปีจิ้มเราไปอยู่ไหน ไปยัง
ซิมแล้ว มันเป็นจั่งใดดอก มันเป็นบ่ โอ๊ย อ่ะ อืม
จางมั้ง จางก็ใส่ซอสอีก
อืม
ใส่ซอส
โอเคแล้วบ่ <laughs> ผัดผงกะหรี่พี่น้องปลาหมึก ใส่หมูปลาหมึกแอนหมูติ ไปซิมอีกก่อน ซิมอีกก่อน ปลาหมึกปลาหมึก อืม อืมอืมอืม